ไปอัมพวาแวะบ้านพี่อุ้มเรือนพี่ต๋องครับกาแฟวันแฟนกาแฟสำหรับท่านชายจัดจำหน่ายโดยสามมั่งคั่งสนใจสั่งซื้อและเป็นตัวแทนจำหน่ายได้ที่ 02 918 0202 ครับ หัวน้ำมันดีเซลครับ Power Jet เติมแล้วเครื่องแรงแซงทันใจลดควันดำแถมประหยัดน้ำมันโดยคุณมงคลหอมสุคนครับอยากรวยตั้งปั๊มควิกตู้น้ำมันอัตโนมัติบริการตลอด 24 ชั่วโมงสนใจติดต่อคุณสมบัติ 085 328 2200 เอาคุณคำพองมวยกันมาสรุปเชิญเลย
สี่มนุษย์สศิริญญานะครับเมื่อเช้านี้142 ปอนด์นะครับมีชื่อจริงว่าวีรยุทธสุธาพิรมเป็นชาวอำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีชกมาทั้งสิ้นใน86 ครั้งชนะ 64 ครั้งแพ้ 21 ครั้งเสมอ 1 ครั้งครั้งสุดท้ายแพ้คะแนนวัชระเล็กออกขวัญเมืองนะครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยแห่งนี้นะครับผู้จัดการคือดาบตำรวจธนิศักดิ์อินเนื่องนะครับหัวหน้าคณะคือคุณสุริยาอินเนื่องผู้ฝึกสอนคือขจรศักดิ์ลูกโพเรียงทางด้านคู่ต่อสู้นะครับฝ่ายน้ำเงินกูปีลูกหมากรถยนต์ตองหนึ่งนะครับเมื่อเช้านี้ 142.4 ปอนด์ลดจุด4 ปอนด์นะครับมีชื่อจริงพัฒนพงศ์ บอวิลเลอร์นะครับเป็นชาวเมยวดีอำเภอเมยวดีจังหวัดร้อยเอ็ด ชกมาทั้งสิ้น 68 ครั้งชนะ 52 ครั้งแพ้ 15 ครั้งเสมอ 1 ครั้งครั้งสุดท้ายชนะเทคนิคน้องเอามานศักดิ์สิทธิ์วิวัฒน์นะครับที่เวทีมวยราชดำเนินในยกที่ 1 นะครับมีผู้จัดการและหัวหน้าคณะคือคุณยงยุทธเลอวิสิทธิ์นะครับผู้ฝึกสอนคือมหาราชเจ้านางรองเชิญคุณประสิทธิ์กับคุณนวาเชิญครับ
โอ้โหเปิดขึ้นมานี่ใส่กันแรงๆเลยครับนี่มวยใหญ่ๆนะ142 ปอนด์ดูเหมือนว่าช่วงนี้สี่มนุษย์ส.ศริญญานี่จะขายดีคุณประสิทธิ์
ครับต้องบอกว่าเป็นขวัญใจแฟนศึกจ้าวมวยไทยเวทีมวยสยามอ้อมน้อยอาจารย์ ครั้งที่ผ่านมาได้รองชนะเลิศอันดับ3นะอันดับ4ครับอันดับ 4
มวยรอบใช่ไหม
ใช่ได้ตั๋วนะครับมาชกครั้งที่6นี่นัดเปิดสนามนะครับมวยรอบฮุกเทียนคุปที่แถลงข่าวไปเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาอาจารย์
ใช่ก็ถือว่าชกได้ติดตามประทับใจแต่ว่าแม่ไอทีมันไปไม่ถึงเป้าหมายมันก็ต้องมีอย่างบ้างแล้วต้องมีสะดุดหกล้มกันบ้างนะครับ โอ้กรรมการเป็นยังไงบนเวทีแล้วให้คะแนนมีใครบ้าง
ก็มีพิจิตรพรหมคงนะครับ แล้วก็ให้คะแนน3ท่านมีประภัยประเทศประสิทธิ์แก้วทองแล้วก็ดานัยคงศรีแก้วแฟนศึกจ้าวมวยไทยอาจารย์อย่ากระพริบตานะครับคู่นี้ต้องบอกว่าอาจจะมีนับน็อกเกิดขึ้นเพราะว่า
อ้าว
กูปีนะครับกูปีเกียรติยงยุทธหรือว่าลูกหมากรถยนต์111นะครับ
ครับ ครับ
เป็นมวยเตะขาต่อยหมัดหนักหน่วงรุนแรงมากสไตล์เดียวกับโบวี่ครับ
อ๋อเดี๋ยวต้องดูนะครับเพราะว่าเดินเดินเปิดหน้าเข้าปล้ำเข่าอย่างสี่มนุษย์เนี่ยโป้งหลับเอาง่ายๆก็ได้นะครับเพราะหุ่นแกตันเหลือเกินทางกูปรี มา101นะครับกูปรีคือสัญลักษณ์ของคล้ายๆเป็นกระทิงหรือเป็นอะไรอย่างนั้นใช่ไหม
ครับ
เป็นสัตว์สี่เท้าชนิดหนึ่งที่มีความแข็งแรงหมดยกที่หนึ่งครับ
อันดับหนึ่งของโลกปลอดภัยไม่มีสารก่อมะเร็งเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมโดยเกรียงไทยวัฒนากรุ๊ป เครื่องเชื่อมอินเจเซกน้องเจเขาบอกว่าเครื่องเชื่อมอินเวอร์เตอร์เจเซกเชื่อมอึดทนนานพิสูจน์ได้ที่ร้านฮาร์ดแวร์ทั่วประเทศโดยเกรียงไทยวัฒนากรุ๊ปและขอบคุณครับโช้คอัพพารากอนโช้คอัพมาตรฐานคุณภาพระดับผู้นำและลูกหมากรถยนต์ตองหนึ่งที่หนึ่งของลูกหมากโดยบริษัทบางกอกออโตพาร์ทจำกัดติดตามชมยกต่อไปครับ
เอาละครับมวยรอบฟุกเทียนกรุ๊ปครั้งที่6สี่มนุษย์สอสริญญานักมวยจากชัยยาสุราษฎร์เมืองไข่เข้ม น้ำเงินคือกูปรีเกียรติยงยุทธนะครับแหมมาจากจังหวัดร้อยเอ็ด ถ้าฟังชื่ออำเภอนี่ไม่รู้นึกว่ามาจากพม่าเมวดีอะไรนั่นนะฮะ ก็ถือว่ารูปร่างหุ่นนี่ใช้ได้เลยทีเดียวแน่นปึก คู่นี้ในสาย A นี่ยังมีอีก2คนนะครับแหลมทองต่อพรชัยกับเฉลิมเดชสอตะวันรุ่งนะครับ
โอ้โหต้องบอกว่าเฉลิมเดชเนี่ยอาจารย์ในอดีตเคยเจอกับอนุวัฒน์แก้วสำริดค่าตัว
ครับ
95,000 นะครับนี่เป็นอดีตแชมป์แล้วกลับมาอีกครั้งหนึ่งแหลมทองเป็นแชมป์เก่านะครับโอ้สายนี้แข็งโป๊กเลยครับ
โอ้โห ได้ เก๋ากึกด้วยกันทั้งนั้นเพราะฉะนั้นนี่แหละครับนี่คือเสน่ห์ของมวยรอบอ้าวมาเจอสดๆอย่างคู่นี้ สยอดมนุษย์แข้งไปโอ้พรมไปก่อน
ยอดมนุษย์มวยเข่านะครับ
สี่มนุษย์สี่มนุษย์ไม่ใช่ยอดมนุษย์
สี่มนุษย์เป็นมวยเข่าดุดันจากแดนสตอครับ แล้วก็ครั้งที่ผ่านมาต้องบอกว่าน่าเสียดายจากรอบแรกนี่ชนะมาตลอดนะครับมาแพ้ตัดเชือกแพ้ศักดิ์สงคราม
ใช่ ครับ
แล้วก็ไปชิงที่3แม่ได้อันดับ4เลยครับสี่มนุษย์ กูปีครับนี่ลูกศิษย์รุ่นสุดท้ายของครูกึ่งเกียรติชาญสิงห์นะครับ
ครับ
หัวหน้าคณะเกียรติชาญสิงห์
เพราะนั้นไม่ต้องกลัวนะ
เสียชีวิตไปแล้วก็ย้ายมาอยู่โกลายครับ
ค่ายเกียรติชาญสิงห์นี่เขาประเภท สร้างโรงงานขับรถไม่มีเกียร์ถอยหลังอ่ะว่าง่ายๆ
เป็นมวยต่อยสนุกนะครับเป็นมวยเตะขาต่อยหมัดดุดัน หลังจากที่ค่ายเกียรติชาญสิงห์ปิดตัวลงไปก็มาอยู่กับโกลายเลยครับมาอยู่ที่ค่ายเกียรติยงยุทธ วันนี้สวมสีเสื้อใหม่ครับลูกหมากรถยนต์111ให้การสนับสนุนครับ
สนุกสนุกต้องดูให้ดีเป้าหมายนี่แชมป์นี่500,000 บาทนะไม่ธรรมดาโอ้มาอ้าว ทำอะไรไม่ได้เหมือนกันสี่มนุษย์ ก็ต้องรอ
ไม่กล้าผีผามอาจารย์ไม่กล้าผีผามอาจจะโดนสวนได้นะครับทีเดียวหายเก่งเลยครับ
ใช่ ใช่ โอ้โห ดูสี่มนุษย์ก็ต้องดูนู่นแหละครับยก3ยก4แหละ
ลองดูตาม้าตาเรือเลยครับสี่มนุษย์เนี่ยครับกระแทกหมัดซ้ายแล้วออกแข้งขวา กูปีเตะซ้าย วงใน ไล่แขน ยังหาจังหวะสับศอกไม่ได้บิดเอาสี่มนุษย์ล้มลงไป ลุกขึ้นมาใหม่ไม่ต้องบอกว่าตื่นเต้นเร้าใจจริงๆครับนี่แค่ยกที่2เท่านั้นพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับ
สุราษฎร์ธานีสอบถามที่ 074357727 ถึง 30 ครับติดตามชมยกต่อไปครับ
เอาละครับมวยรอบฟุกเทียนกรุ๊ปครั้งที่6เปิด นัดประเดิมมวยรอบนะครับสี่มนุษย์ส.สริญญาฝ่ายแดง ปูปรีฝ่ายน้ำเงินนะครับก็มาสนุกแล้วกรรมการพิจิตรพรหมคงครับ
รอบนี้นี่ชนะเลิศ 500,000 นะครับรองชนะเลิศ 250,000 อันดับ 350,000 อันดับ 4 100,000 รวมเงินรางวัลทั้งหมด1 ล้านบาทครับ
ครับ
กูปี ถึงแม้ว่าจะยัง นับยังน็อกไม่ได้ เนี่ยครับออกแข้งซ้ายสู้ ในขณะที่สี่มนุษย์กล้าที่จะเดินเข้าไปจับในมากขึ้นอาจารย์
ต้องเข้าให้ถึงตัวนะครับ เข้าให้ถึงตัวกูปีแต่ว่านี่เนี่ยระวังฮุกซ้ายฮุกซ้ายของกูปีโอ้โห มาเฉียวไปนิดเดียวนี่เผลอ เอาละครับมาเปิดหน้าเปิดตาเข้าหานี่อันตรายแต่ว่าพอรับได้แล้วก็เป็นหน้าที่ของสี่มนุษย์แล้ว
ถ้าจับได้นี่ปลอดภัยครับแต่ว่า ในช่วงที่ผ่านมา ท่านผู้ชมจะเห็นนะครับว่ากูปีมีศอกสวนนะครับรอโต้กลับนะครับ สี่มนุษย์ อ้าว ได้กันคนละอย่างดีกันคนละแบบสี่มนุษย์มวยเข่าแข็งแรงแข็งแกร่งดูกันต่อยสนุกครับในขณะที่กูปีเตะขาต่อยหมัดแต่ว่าโดนถึงตัวครับ ดูว่าจะทานได้ขนาดไหน เนี่ยครับมีศอก
ปัญหาอยู่ที่ว่ากูปรีนะครับเสียเปรียบรูปร่างนั้นจะเอาอยู่หรือเปล่าจะทานได้ไหมเนี่ยเห็นไหมสี่มนุษย์มาแล้วโอ้โห แกเข้าถึงตัวตลอด แต่ก่อนจะเข้าถึงก่อนจะเข้าบ้านต้องโดนหน่อยไหม
โดนก่อนแล้วครับแข้งซ้ายต้องการสูงๆนะครับสี่มนุษย์ การหล่นนี่มีสิทธิ์แต่ว่าวงในเนี่ยครับ วงในเนี่ยครับสี่มนุษย์นี่ต้องบอกว่า เป็นมวยที่ตัวเองถนัดมวยเข่าอยู่แล้วครับ
ใช่ใช่ แต่โอ้โห อย่างว่าแหละครับกูปีแกก็ทำได้โป้งเดียวแล้วก็โดนรัดอีกแล้วโดนอีกแล้วค่อยๆบดไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็นิ่มไปเองโอ้โห จะแก้ยังไงอย่างนี้คุณประสิทธิ์
นวดเลย ครับดูนะครับดูกัน ดูสี่มนุษย์ครับตอนนี้ได้ใจแล้วครับเอาแล้วครับลุยต่อ บนเวที ไม่มีคำว่าปราณีครับโอ้โหศอกขวาต่อได้เด้งตี กูปีนั้นไม่เคยชกที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยแห่งนี้นะครับ
ยึดภาษิตโบราณตีงูอย่าให้หลังหักเขาบอกงั้น ต้องใส่ให้เต็มที่อ้าวหมดยกที่3
พญาแรดทนจริงอึดจริงของจริงต้องพญาแรดตัดเลงครั้งใดเรียกหาพญาแรดบริษัทไทยยูเนียนโฟรเซนโปรดักต์จำกัดผู้ผลิตปลากระป๋องและซอสมะเขือเทศตราซีเล็ก ปั๊มลมพูม่าครับเร็วแรงทนเครื่องดีมีไหลให้บริการตลอดที่ใช้ปั๊มลมพูม่าเครื่องดื่มโสมอินซัมครับเครื่องดื่มผสมโสมน้ำผึ้งดื่มง่ายได้ประโยชน์ของดีของทุกคนติดตามชมยกต่อไปครับ
ก่อนที่จะชมยกที่ 4 นะครับ คุณพุ่มพันม่วงวันอังคารที่ 7 กุมภาพันธ์นี้ที่ลุมพินีจัดโดยพันตำรวจโทสุขทัศน์พุ่มพันม่วงคู่เอกสะเก็ดดาวแบก2 ปอนด์วันเฉลิมอุดรเมืองนะครับคู่รองพรสวรรค์ดวลมานะศักดิ์ ลูกแมนเจอกับชายเล็กครับ แล้วก็ศึกศักดิ์อภิเดชนัดวันคล้ายวันครบรอบวันเกิด 9 กุมภาพันธ์นี้ที่เวทีมวยเพชรบัญชาเกาะสมุยสุราษฎร์ธานีคู่เอก3สมุทรเปิดบ้านต้อนรับการไปเยือนของเกรียงไกรต่อศิลาชัยอาจารย์
แม่ แฟนๆบ่นกันพึมใช่ไหมครับยางกันฟันของสี่มนุษย์หล่นนี่กรรมการพิจิตรแกหยิบใส่ปากเฉยเลยไม่มีล้างน้ำล้างท่านะไม่ต้องล้างเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวล้างน้ำลายก็แล้วกัน ดูที่ว่ากูปีจะสกัดจะเอาอยู่ไม่อยู่โอ้โหสี่มนุษย์แกมาแรงต่างคนต่างอยากจะได้3 แต้มเปิดหัวว่าง่ายๆ
ต้องบอกว่าใจตุ้มๆต่อมๆนะครับ แฟนศึกจ้าวมวยไทยถึงแม้ว่าเนี่ยครับเวลากูปีต่อยเนี่ยได้ลุ้นตลอดครับอุ้ยครับประคัด
เลือกแล้วครับต้องเลือกจังหวะแล้ว ผีผลามมีสิทธิ์เหมือนกัน แต่ดูเหมือนว่าสี่มนุษย์ก็จะสุขุมมากขึ้นนะ แม่ใส่หมวกกันน็อกยาวเลย
โดนจนฟันยางกระจายไปครั้งหนึ่งแล้วครับ โอ้โหเนี่ยถึงตัวครับสี่มนุษย์นั้น
ก็ดูเหมือนว่า
ถึงตัวตลอด
กูปลีนี่จะ ยุบยุบย่นย่นลงไปหน่อยแล้วใช่ไหมโดนปล้ำรัดฟัดเปลี่ยนเข้าไปเนี่ยแหม พละกำลังที่ซ้อมมามันก็หายไปหมด
แต่ถือว่าสี่มนุษย์คิดถูกนะครับที่ต่อยสไตล์อย่างนี้ ถ้าต้องการแต้มนะครับเพราะว่ากูปีเนี่ยครับห่างไม่ได้อาจารย์ห่างและหวัดเสียวตลอด
อ้าวระยะกลางระยะหมัดทำการเลยอ่ะโอ้โหแต่ก็ได้แค่ชุดเดียวเข้าไปนี่สี่มนุษย์เอาคืนหมด
โกลายนี่เครียดแล้วนะครับโกลายนี่หน้าดำข้ามเครียดแล้วครับลูกพี่ของฝ่ายน้ำเงิน โอ้ย เนี่ย
อ้าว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 มีปีฮึด หล่นตูมมาแล้วก็ยุ่งเลยทีเดียว
แยกครับเกมหยุดกรรมการพิจิตรพงคงแยกออกมาเป็นโอกาสของกูปีอีกครั้งหนึ่ง
ดูเหมือนว่าหางคิ้วซ้ายของกูปีเองนะครับจะมีเลือดซิบๆออกมา
โอ้ ยังแข็งแรงแข็งแกร่ง
แม่แกติดตัวตลอดนะไม่ยอมหมดยกที่สี่
นวัตกรรมใหม่จากเวเบอร์ตราตุ๊กแกที่ปูพื้นได้มากกว่ากาวซีเมนต์ทั่วไปถึง 35% และสามารถใช้ปูกระเบื้องบนดินโมได้โดยไม่ต้องฉาบที่ต้องยกสุดท้ายครับ
ตามต่อครับยกสุดท้ายอัดฉีด100,000ครับ อัดฉีด100,000ครับกูปีเกียรติยงยุทธหรือว่าลูกหมากรถยนต์111นะครับ สี่มนุษย์สอสริญญา 4 ยกที่ผ่านมาต้องบอกว่าแทบจะไม่เปิดโอกาสให้กูปีเลยครับ เดินถึงตัวตลอด ศึกพยัคฆ์สัมพันธ์อาจารย์มหากุศลณสนามมวยสนามกีฬากลางจังหวัดปัตตานีวันศุกร์ที่
ครับ
10 กุมภาพันธ์นะครับ มีอาวุธเล็กศิษย์จ่าบูลเจอกับชัยพรน้อยลูกพระบาทครับ
ก็ใครอยู่ใกล้ก็ไปชมกัน แต่บนเวที มวยรอบฟุกเทียนกรุ๊ปครั้งที่ 6 คู่เปิดรายการนะครับ รายการมวยรอบนะครับแต่ว่าเป็นคู่ที่2ในวันนี้โอ้ยอัปคัดเข้าไป ช้าไปหน่อยหรือเปล่า ที่หันมาเล่นหมัดเห็นหันมาเล่นศอก ไม่เปิดโอ้ยแต่ว่าโดนก็ <laughs> มีอาการเหมือนกันนะเอาไปเล่นไป โอ้โห
กูปีนั้นเปิดโอกาสให้สี่มนุษย์เดินตั้งแต่ต้นๆเลยนะอาจารย์
ใช่ไปตั้งรับซะมากในยกที่3เห็นไหมยางกันฟันเกือบหล่นอีกแล้ว
โอ้โห
อ้าวหล่นเฉพาะยางกันฟันไม่เป็นไรนะตัวคนอย่าหล่นแล้วกัน
โอ้กูปีนั้นหมัดหนักแรงมากนะครับแต่ว่าต่อยน้อยไปหน่อย
โอ้ยแตกด้วยแตกด้วยสี่มนุษย์อ่ะ โดนศอกเมื่อกี้นี้โดนศอกงัดเข้าไปไง ทิ่มโป๊กอ่ะที่หัวคิ้วขวาโอ้โหนั่นเห็นไหมเราเห็นไหมเรา พูดไม่ทันขาดคำ อย่างนี้ยุ่งเลย เอาละครับ
เนี่ยครับ ต้องบอกว่าเนี่ยครับ
30 วินาทีสุดท้าย
ครั้งเดียวครับครั้งเดียวโดดๆเลยครับครั้งเดียวโดดๆเลยครับ
โอ้โห ทีเดียวแท้ๆ30 วินาทีสุดท้ายด้วยจะรอดหรือไม่รอด โอ้โหเอาละครับเอาละครับอย่างนี้ อย่างที่บอกแล้วว่ายางกันฟันหล่นแต่ตัวคนอย่าหล่นนะเรียบร้อยครับโอ้โห
ล้นเลยอาจารย์
ใน
ต้องบอกว่า
ที่สุด กูปรีเป็นฝ่ายชนะน็อกเอาท์ในยกสุดท้ายท่ามกลางสถานการณ์ที่ตัวเองเนี่ยเป็นรองอยู่เยอะมากเลยทีเดียวครับแต่ว่าหมัดขวาโป้งเดียวเดี๋ยวกลับมาดูภาพช้าๆกันกรรมการชูมือก่อนครับ อัดฉีดสำคัญหนึ่ง
100,000นะครับดูภาพช้านะครับ ต้องบอกว่าเป็น3แต้มที่ได้มาแบบโอ้โห
เดี๋ยวดู เหลือเชื่อเนี่ยมวยหมัดหนักก็อย่างนี้ครับ
เนี่ยครับ
โป้งเดียวขอห้ายกขอสักทีก็มีอาการลอยๆแล้วล่ะครับจังหวะ โดนศอกแตกเอามุดไป นี่ในช่วงหลังว่าหลังจากโดนนับแล้วนะสติปัญญานี่ไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วนะครับ อย่างที่คุยกันไว้นะครับว่า สี่มนุษย์นะดูอาการแล้วโดนไม่ได้เหมือนกันนะครับพอโดนแล้วจะมีอาการโป้งลูกนี้แหละครับโอ้โห แล้วกรรมการพิจิตรก็ไม่นับเลยครับนี่ดาบ2ดาบ3แล้วนะครับดาบแรกก่อนจะโดนนะโอ้โหเหลือเชื่ออะไรก็เกิดขึ้นได้ครับสำหรับศึกเจ้ามวยไทยเอาพักกันสักครู่เดี๋ยวมาชมคู่เอกครับ